เคล็ดลับที่สอง รู้จักตัวเองและทำในสิ่งที่ชอบ เคล็ดลับที่สอง คือรู้จักตัวเอง คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่มีชีวิตที่สับสนวุ่นวาย เพราะพยายามจะเป็นใครสักคน ทั้งที่ยังไม่รู้จักตัวเองดีเลยด้วยซ้ำ เช่น บางคนมีหัวเรื่องศิลปะ แต่กลับไปเรียนกฎหมาย เพียงเพราะเป็นคนเรียนเก่ง ผลสุดท้ายเลยกลายเป็นคนที่เบื่อหน่ายกับชีวิต และอยู่แบบสังกะตายไปวันๆ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้ารู้จักตัวเองแล้วเลือกทำในสิ่งที่ชอบ คนที่เลือกชีวิตที่มั่นคง แทนการไล่ตามความฝัน ก็ไม่ต่างกับการลงโทษตัวเอง โดยการมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายไปจนตาย การทำความรู้จักตัวเองอาจดูเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าไม่ฝึกฝนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ผลเสียที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิดมาก เพราะเธอจะไม่มีทางมีความสุขได้เลย หากไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วตัวเองเป็นคนแบบไหน และต้องการอะไร ต่อให้ประสบความสำเร็จในสังคมแค่ไหนก็เถอะ ผมเห็นภาพเลยครับ ที่ญี่ปุ่นมีคนแบบนั้นอยู่เพียบเลย เวลาหางานทำ ถ้าเรียนจบแล้วไม่ได้งานดีๆตั้งแต่ตอนแรก ก็หางานดีๆไม่ได้อีกเลย เพื่อนๆผมเลือกงานโดยดูจากผลประโยชน์เป็นหลัก ไม่ได้มองเลยว่างานนั้นเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าผลที่ได้คือการต้องมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายไปจนตายแล้วก็ ผมชักจะเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วสิครับ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเธอต้องกล้าที่จะทำในสิ่งที่ชอบ อย่าหนีไปเลือกเส้นทางที่สบายกว่าเสียละ แล้วถ้าอยากประสบความสำเร็จและมีความสุขไปด้วย ผมต้องทำยังไงครับ เริ่มรู้จักตั้งคำถามดีๆแล้วนี่ งั้นฉันจะอธิบายให้ฟังละกัน การทำสิ่งที่ชอบ คือหนทางสู่ความสำเร็จและความสุข ถ้าอยากประสบความสำเร็จและมีความสุข เธอก็แค่ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอครับ แต่ผมว่าการทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่น่าจะได้เงินมากมายนะครับ นั่นเป็นความคิดของพวกที่ใช้ชีวิตอย่างน่าเบื่อหน่ายนะสิ ถ้ามุ่งมั่นทำสิ่งที่ตัวเองชอบจากใจจริงแล้วก็ ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะ เคล็ดลับในการเป็นเศรษฐีที่มีความสุข คือการทำงานที่ตัวเองชอบ และต้องเป็นสิ่งที่ชอบมากขนาดทุ่มเทชีวิตจิตใจให้ได้ ถ้าทำสิ่งที่ตัวเองชอบ โอกาสประสบความสำเร็จจะสูงมากขึ้น อย่างเวลาเธอไปซื้อเสื้อผ้า ระหว่างร้านที่ทำงานด้วยความชอบ และทุ่มเทให้กับการตัดเย็บผ้า กับร้านที่ทำงานเหมือนไม่เต็มใจ เธอจะเลือกเข้าร้านไหนล่ะ ก็ต้องเลือกร้านที่ทำงานด้วยความชอบอยู่แล้วสิครับ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คนเรามักชื่นชอบคนที่มีชีวิตชีวา และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เราจะรู้สึกอยากสนับสนุนพวกเขา เพราะฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นเศรษฐีแล้วก็ อันดับแรก เธอต้องมองหาสิ่งที่ตัวเองจะมอบจิตวิญญาณให้ได้ แล้วทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีให้กับมัน แต่น่าเสียดาย น่าเสียดายที่คนส่วนมากไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วโยนความผิดให้สังคม พ่อแม่ หรือระบบการศึกษา ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเขายากจนและไม่มีความสุข ผมไม่เคยคิดโทษคนอื่นเลย แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบ คนแบบผมต้องทำยังไงถึงจะเจอสิ่งที่ชอบครับ ผมถามอย่างเกรงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าสมกับเป็นคำพูดของพวกหัวกะทิจริงๆ เขาหัวเราะร่วน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเธอ แต่ทุกคนเล่นถามคำถามเดียวกันหมดเลยนะ ที่ผ่านมาคนที่ถามคำถามเดียวกับเธอเป็นคนหัวดีกันทั้งนั้น พวกเขาทำแต่เรื่องที่ตัวเองถนัดมาตลอด และเพราะทำสิ่งที่พ่อแม่หรือสังคมคาดหวังมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ แต่ไม่ต้องกังวล แค่ให้เวลากับมัน แล้วทำการบำบัดจิตใจ เธอก็จะได้เจอกับสิ่งที่ชอบอย่างแน่นอน การบำบัดจิตใจเหรอครับ ใช่แล้ว ที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตโดยคำนึงแต่ความต้องการของคนรอบข้าง แต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด คือการเรียนหนังสือ เธอคงเป็นพวกที่ขยันเรียนให้ได้เกรดดีๆ แต่ไม่เคยคิดว่าทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะ สำหรับฉัน การเรียนที่โรงเรียนแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย จะมีข้อดีก็แค่ช่วยฝึกความอดทนในการทำเรื่องน่าเบื่อเท่านั้น เพราะมันจำเป็นเวลาที่โตขึ้น แล้วต้องใช้ชีวิตแบบไร้อิสรภาพไงล่ะ ถ้าที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรอบข้าง ก็ไม่แปลกที่จะไม่รู้จักตัวเอง และไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร การไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นความต้องการของตัวเอง และเรื่องไหนเป็นความต้องการของคนอื่น ถือเป็นโรคอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ ฉันถึงได้บอกว่าต้องทำการบำบัดจิตใจไงล่ะ วิธีการไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร เธอแค่ต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบทีละน้อยเป็นประจำทุกวัน นึกถึงสิ่งที่ตัวเองชอบตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วลองทำดู เธอจะรู้จักตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น อย่างคาดไม่ถึงเชียวละ ผมจะทำได้หรอครับ ได้แน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องไม่คิดอะไรยุ่งยากซับซ้อน ว่าแต่เธอพอจะนึกสิ่งที่ตัวเองชอบออกหรือยังล่ะ อืม สิ่งที่ผมชอบคือการพูด อ่านหนังสือ แล้วก็เขียนหนังสือครับ ผมยังชอบคิดวิเคราะห์ สรุปประเด็น และนำเสนอด้วย กุญแจที่จะทำให้เธอประสบความสำเร็จอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยสักนิด ว่าคุณเกลเลอร์ต้องการจะบอกอะไร ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ถนัดกับสิ่งที่ชอบ ปกติแล้วคนเรามักเหมารวมว่าสิ่งที่ถนัดกับสิ่งที่ชอบเป็นสิ่งเดียวกัน คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักเป็นโรคตื่นเต้นเวลาได้ทำสิ่งที่ตัวเองถนัด ความรู้สึกตื่นเต้นที่เกิดจากอะดรีนาลีนพุ่งพล่าน อาจทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนว่ากำลังทำสิ่งที่ชอบอยู่ แต่แรงจูงใจจริงๆของพวกเขาไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรอก แต่เป็นความปรารถนาที่จะเป็นคนใหญ่คนโต หรือความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ สิ่งที่พวกเขาทำจึงเป็นสิ่งที่ถนัดไม่ใช่สิ่งที่ชอบ การพยายามทำให้ตัวเองโดดเด่น และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เปรียบเสมือนการซื้อตั๋วรถด่วนพิเศษไปสู่ชีวิตที่เป็นทุกข์ เธอน่าจะเคยได้ยินเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จู่ๆก็ฆ่าตัวตายมาบ้าง ส่วนใหญ่แล้วมาจากสาเหตุนี้แหละ พวกเขาบังคับให้ตัวเองทำเรื่องที่ไม่ชอบมาตลอด เพื่อให้พ่อแม่และคนรอบข้างชื่นชม แต่ถึงสังคมจะยอมรับเขา เขาก็ไม่มีความสุขอยู่ดี ยิ่งพอคิดว่าในเมื่อประสบความสำเร็จขนาดนี้ เราก็ควรมีความสุขสิ เขาก็ยิ่งเป็นทุกข์ทรมานกับความเป็นจริง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากทำจากใจจริง สิ่งที่ชอบเป็นอะไรที่เรียบง่ายและเบาสบายกว่านั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสนุกจนลืมเวลา ต่อให้ไม่ได้เงิน หรือไม่ได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้างก็ไม่เป็นไร ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยครับ ผมคิดมาตลอดว่าการทำสิ่งที่ชอบเป็นเรื่องเพ้อฝันของเด็กๆ แต่ถ้าเราสามารถเลี้ยงชีพด้วยสิ่งที่ชอบได้ มันคงสุดยอดไปเลยนะครับ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่น่าเสียดายที่คนส่วนมากเลือกงานโดยยึดเงินเดือน ความมั่นคง และการมีวันหยุดเยอะเป็นหลัก พวกเขาไม่รู้ว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ชีวิตต้องทุกข์ทรมาน การทำงานที่ไม่ชอบก็ไม่ต่างอะไรกับการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุก ต่างกันแค่ว่ามีหรือไม่มีกุญแจล็อกอยู่เท่านั้นเอง มันเป็นคุกที่ไม่มีลูกกรงล้อมรอบ และกว้างกว่าคุกจริงอยู่นิดหน่อย วินาทีที่ตัดสินใจทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ เท่ากับว่าเราได้ตัดสินจำคุกตัวเองไปแล้ว เพราะเราต้องใช้ชีวิตแทบทั้งหมดอยู่กับมัน เทียบกันแล้วนักโทษอาจสบายกว่าก็ได้นะ เพราะมีชั่วโมงการทำงานน้อยกว่า ไม่มีการบังคับว่าต้องทำผลงานเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ไม่มีเวลากำหนดด้วย นักโทษเลยไม่ต้องทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่นเหมือนมนุษย์เงินเดือน คนที่ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ จะใช้เงินไปกับเรื่องไร้สาระเพื่อระบายความเครียด เพราะเขามองว่าเงินเดือนเป็นเหมือนค่าทำขวัญสำหรับการต้องทนอุดอู้อยู่กับงานที่น่าเบื่อ เลยควักเงินซื้อทุกอย่างโดยไม่ยั้งคิด ไม่ว่าจะรถ บ้าน เฟอร์นิเจอร์ หรือเสื้อผ้า บางคนถ้าเงินในกระเป๋าไม่พอ ก็ถึงกับยอมกู้ หรือเป็นหนี้บัตรเครดิตกันเลยทีเดียว นักโทษอาจไม่มีเงินเดือน แต่ก็ไม่มีหนี้สิน และพอใช้เงินไม่ได้ ตอนพ้นโทษจึงน่าจะพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่คนที่ต้องทำงานที่ไม่ชอบ จะมีเงินเก็บอยู่สักเท่าไหร่กันเชียว ดีไม่ดีนักโทษอาจมีทรัพย์สินมากกว่าด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อยเพราะการเงินของเขาก็ไม่ติดลบ ความเป็นอยู่ของนักโทษในอเมริกา อาจมีคุณภาพมากกว่ามนุษย์เงินเดือนในญี่ปุ่นก็ได้นะ เพราะไม่ต้องขึ้นรถไฟที่อัดแน่นเป็นปลากระป๋องไปทำงาน มีเวลาพักผ่อนเหลือเฟือ ไม่ต้องรีบกินข้าวกลางวัน แถมยังไม่ต้องทำงานล่วงเวลาด้วย ถ้าไม่ติดว่ามีกุญแจล็อกอยู่แล้วก็ ต้องถือว่ามีความเป็นอยู่ที่ไม่เลวเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเกลเลอร์หัวเราะ คุณเกลเลอร์ชอบอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น จึงรู้จักญี่ปุ่นในหลายๆแง่มุมเป็นอย่างดี ถึงอย่างนั้นผมฟังแล้วก็อดฉุนขึ้นมาวูบหนึ่งไม่ได้ เพราะรู้สึกเหมือนกำลังถูกสบประมาท แต่ผมไม่รู้จะโต้กลับยังไง เลยได้แต่นั่งเศร้าฟังสิ่งที่เขาพูด พลังของสิ่งที่ชอบ เมื่อทำสิ่งที่ชอบ พลังของเธอจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอจะได้พบผู้คนที่น่าทึ่ง แล้วหลังจากนั้นโอกาสก็จะวิ่งเข้ามาหาเธออย่างไม่ขาดสาย หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าดวงขึ้นนั่นแหละ เวลาที่ดวงขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวจะชักพาแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาเธอ โดยไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเองเลย เธอจะมีความมั่นใจในตัวเอง และกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ ส่งผลให้ชีวิตของเธอเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ในทางตรงกันข้าม เวลาทำสิ่งที่ไม่ชอบ พลังของเธอจะถดถอยลงเรื่อยๆ เสน่ห์ดึงดูดผู้คนจะจืดจางลง จนแม้แต่ตัวเธอก็ยังไม่ชอบตัวเอง เธอจะเริ่มปฏิบัติกับคนรอบข้างไม่ดี แล้วชอบบังคับฝืนใจคนอื่น เรียกได้ว่ามีแต่เรื่องไม่ดีกับตัวเองและคนรอบข้าง การฝืนทำสิ่งที่ไม่ชอบ จึงไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น หากเธออยากทำอะไรเพื่อคนที่เธอรัก เธอก็ต้องมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ชอบ เพื่อจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นให้กับพวกเขา แล้วคุณเกลเลอร์ก็พูดถึงเรื่องงานของผม เธอคงตระเวนบรรยายเรื่องสันติภาพในอเมริกามาตลอดทั้งปีเลยสินะ ถ้าเธออยากอุทิศตนให้กับสันติภาพของโลกจริงๆแล้วก็ การใช้ชีวิตโดยทำสิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะคนที่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ จะไม่อิจฉาหรือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าคนในสังคมทำสิ่งที่ตัวเองชอบกันหมด ลองคิดดูสิว่าจะเกิดสันติภาพมากแค่ไหน ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คนเราสามารถอุทิศให้กับโลกได้ คือการรู้ว่าตัวเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วทุ่มเทให้กับสิ่งนั้น หรือก็คือการทำสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเอง ฉันคิดว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะเวลาที่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ คนเราจะมีความสุข และสามารถส่งต่อพลังที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย คนขายขนมปังธรรมดาธรรมดา ก็สามารถทำให้คนจำนวนมากมีความสุขด้วยขนมปังอร่อยๆของเขาได้ รอยยิ้มและขนมปังของเขาทำให้คนอื่นมีความสุขและอารมณ์ดี คนแบบนี้อุทิศตนให้กับสันติภาพมากกว่าพวกเดินมาทวงสันติภาพ แล้วทิ้งขยะเกลื่อนถนนเป็นไหนๆ เมื่อทำสิ่งที่ชอบ หนทางข้างหน้าย่อมเปิดออกอย่างแน่นอน แต่ละคนอาจใช้เวลาช้าเร็วไม่เท่ากัน แต่หลังจากนั้นเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหา แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินเข้ามา หากได้ทำสิ่งที่ชอบและมีความสุข แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่ใช่หรอ คนที่เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง จะเข้าใจเรื่องนี้โดยไม่ต้องให้ใครมาบอก แต่คนที่ไม่เคยทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเธอคงนึกไม่ถึง ฉันเลยจะใช้ตารางนี้ อธิบายให้คนที่ชอบใช้เหตุผลมากกว่าสัญชาตญาณอย่างเธอฟัง พอพูดจบ คุณเกลเลอร์ก็ลงมือเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษเช็ดปาก ในตารางระบุว่า ทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินมาก เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินน้อย มีความสุขพอสมควร พอได้ทำสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ได้เงินมาก มีเงินแต่ไม่ค่อยมีความสุข เพราะต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบ บางคนอาจคิดว่ามีความสุข ทำสิ่งที่ไม่ชอบแล้วได้เงินน้อย เป็นชีวิตที่เลวร้ายที่สุด มีคนที่เลือกใช้ชีวิตแบบต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบ แถมยังได้เงินน้อยอย่างในตารางนี้ด้วยเหรอครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่ทำในสิ่งที่ไม่ชอบเพื่อแลกกับเงินเดือนน้อยนิด ที่นำไปใช้ประทังชีวิตไปวันๆกันทั้งนั้น เพราะถ้าจะให้ลาออกจากงานที่ไม่ชอบก็กลัว ฉันเข้าใจสภาพจิตใจแบบนั้นดี เคยมีคนมากมายมาขอคำปรึกษาจากฉันเรื่องเปลี่ยนงาน การต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่แหละที่ยากมาก ทำไมล่ะครับ เพราะมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพฤติกรรมทำอะไรตามความเคยชินไงล่ะ ลองได้ทำอะไรที่ไม่ชอบจนกลายเป็นความเคยชินแล้วล่ะก็ ทีนี้ก็จะเริ่มกลัวการเปลี่ยนแปลง ข้อควรระวังเมื่อออกเดินทางค้นหาสิ่งที่ชอบ เรื่องหนึ่งที่ฉันอยากให้เธอระวังไว้ก็คือ มีคนประเภทหนึ่งที่ออกเดินทางค้นหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น ฉันเรียกมันว่าการเดินทางตามหานกสีน้ำเงิน คนประเภทนี้อ้างว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายชีวิต เลยต้องออกเดินทางตามหาเป้าหมาย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะ แต่หลายคนไปแล้วไม่ยอมกลับมาเสียที ที่ถึงกับเก็บกระเป๋าออกเดินทางตามหาตัวเองไปทั่วโลกก็มีอยู่ไม่น้อย ทั้งที่ในความเป็นจริง ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ที่ยุโรป อินเดีย หรือทิเบต ถ้าอยากค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือการทำให้หัวใจของเราเป็นอิสระต่างหาก ทำให้หัวใจเป็นอิสระหรอครับ ใช่ หากหัวใจไม่เป็นอิสระ เธอจะไม่มีทางค้นพบสิ่งที่ชอบ หรือตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้เลย อย่างไรก็ตาม การทำให้หัวใจเป็นอิสระมีกฎอยู่สองข้อด้วยกัน ข้อแรก คือเธอต้องรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร ส่วนข้อที่สอง คือเธอต้องรักในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป เธอจะไม่มีทางพบงานที่พร้อมจะทุ่มเทให้ได้ทั้งชีวิต อย่าลืมว่าคนที่ทำสิ่งที่ชอบเอง ก็ใช่ว่าจะสนุกเต็มร้อยตั้งแต่เช้าจรดเย็น ในเรื่องที่ชอบ ก็อาจมีเรื่องที่ไม่ชอบปนอยู่ด้วย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะรักสิ่งที่กำลังทำอยู่จากใจจริง ซึ่งรวมถึงบางเรื่องที่ไม่ชอบด้วยหรือเปล่า ลองดูเรื่องความรักเป็นตัวอย่างก็ได้ เธออาจรักใครสักคน แต่ก็ไม่แปลกที่จะไม่ชอบนิสัยหรือพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆบางอย่างของเขา กุญแจสำคัญจึงอยู่ที่ว่า เธอสามารถรักโดยยอมรับส่วนที่ไม่ชอบนั้นได้ด้วยหรือเปล่า ผมเข้าใจแนวคิดนะครับ แต่จะเอาไปลงมือปฏิบัติจริงได้ยังไงล่ะ วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราค้นพบสิ่งที่ชอบ คือไม่ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ จงรักในสิ่งนั้น ถ้าสามารถรักสิ่งนั้นที่อยู่ตรงหน้า และทุ่มเทชีวิตจิตใจให้ได้ โอกาสในการทำงาน หรือโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนที่น่าสนใจ ก็จะวิ่งเข้ามาหาเอง แอนดรูว์ คาร์เนกี เป็นคนที่ทุ่มเททำงานสุดกำลัง ไม่ว่างานนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เขาทุ่มเทสุดตัวให้กับงานส่งไปรษณีย์ และการเป็นพนักงานส่งโทรเลข เพราะเขารักสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เรื่องน่าทึ่งในตัวเขาคือการไม่ยอมหยุดที่จะอยู่กับที่ เขาเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพื่อทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ ผลลัพธ์คือเขาพบงานที่ตัวเองทุ่มเททำได้ทั้งชีวิต และประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการอุตสาหกรรมเหล็กกล้า จนได้รับสมญานามว่าราชาเหล็กกล้าเลยทีเดียว ถ้าเขาบอกว่างานส่งไปรษณีย์ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับตัวเอง หรือทำแบบขอไปที เขาคงไม่สามารถดึงดูดโอกาสเข้ามาหาตัวเองได้ หลายคนที่ออกเดินทางค้นหาสิ่งที่ชอบ ไม่เข้าใจว่าถ้าเอาแต่หนีจากสภาพที่เป็นอยู่ โอกาสที่กำลังมาหาจะหายวับไป ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ธุรกิจ การดูแลคนไข้ การสอน หรือการทำอาหาร ขอแค่เธอตั้งใจทำอย่างสุดกำลัง เธอก็จะรู้สึกรักมันขึ้นมา โดยไม่จำเป็นต้องออกเดินทางตามหานกสีน้ำเงินเลย เมื่อก่อนฉันคิดว่าต้องเจอกับงานที่ใช่ก่อน ถึงจะเกิดความรักในสิ่งที่ทำและมีความสุขได้ แต่ตรงกันข้ามเลย คนที่กล้าเผชิญหน้ากับตัวเองและสู้ไม่ถอยต่างหาก ที่จะได้พบกับสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างแท้จริง และเมื่อได้ทำในสิ่งที่ชอบ ความสุข ความมั่งคั่ง มิตรภาพ และความรู้สึกอิ่มเอิบในชีวิต ก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ผมรู้สึกทึ่งจนร่างกายแข็งทื่อไปครู่หนึ่ง คุณเกลเลอร์พูดต่อ เหมือนรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของผม เวลาที่สับสนกับชีวิต ให้ลองเอามือทาบอก แล้วถามตัวเองดูว่าทำอะไรถึงจะสนุก แล้วเอาเสียงหัวใจเป็นเข็มทิศให้กับชีวิต จงสัมผัสกับความรู้สึกตื่นเต้นนั้น และเสียงเต้นของหัวใจตัวเอง ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แสดงว่าเธอกำลังยุ่งเกินไป งานจุกจิกประจำวันอาจทำให้หัวใจของเธอไม่มีที่ว่าง เสียงแผ่วเบานั้นจึงถูกกลบหายไป ในเวลาแบบนี้ เธอต้องทำใจให้สงบ แล้วเงี่ยหูฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วเสียงของหัวใจจะช่วยนำทางเธอและเบิกทางตรงหน้าให้เอง